เสร็จแล้วเนี่ยนะคะเห็นไหมคะเขาแถลงจุดยืนกันเนี่ยออกสื่อกันขนาดนั้นมึงยังจะเสี้ยมอีก เสร็จแล้วมาพูดถึงไทยก่อโอ้โหไอ้นี่ก็ มันบอกว่า เออมันบอกว่า ประชาชน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เมื่อวานนี้พรรคร่วมไปประชุมกันในบ้านนักโทษเอาไอ้ บ้านนักโทษที่มึงว่าเนี่ยคือบ้านจันทร์ส่องหล้า คือถามว่าบ้านนักโทษแล้วยังไง นักโทษคนนี้เขาเป็นยังไงมึงก็รู้อยู่ แล้วคนเนี่ยนะเป็นนักโทษ แล้วบ้านต้องเป็นนักโทษด้วยเหรอใครเข้าไม่ได้หรือ แล้วที่เวลาไปตั้งรัฐบาลในค่ายทหารไม่เป็นไรเหรอ แล้วคนที่เขาเข้าไปเนี่ยเขายังไม่ได้พูดอะไรสักคำเลยมึงเสือกอะไรคะ หรือจะมีคนของพรรคพรรคหนึ่ง พรรคแม่งโคตรเป็นธรรมเลย อยู่ดีๆก็มาฉกเอานะคะสสของพรรคหนึ่งไปไว้พรรคตัวเองเพื่อจะได้เอาเก้าอี้รองประธานสภานะคะติดตูดไปอยู่กับพรรคตัวเอง จากพรรคที่มีแค่คนเดียวตอนหลังได้เป็นสองคน บอกว่ากล้าไหมเพื่อไทยกล้าจับมือกับก้าวไกลไหมเอาอะไรมากล้าคะ ทำไมต้องกล้าคะ ตอนนี้เนี่ยนะพรรคประชาชนอะ เรียกผิด พรรคประชาชนตอนนี้เป็นผู้นำฝ่ายค้าน วันดีคืนดีรัฐบาลจะไปจับมือกับผู้นำฝ่ายค้านมึงเอาอะไรคิดคะ <laughs> ขอขอประทานโทษก่อนที่มึงจะคิดเนี่ย มึงแดกหญ้ากับกาแฟมาเหรอคะเช้าขึ้นมาก็คือชงกาแฟแล้วแดกกับหญ้าเหรอคะ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยนะคะก็เสพแต่อุปสรรคเป็นอาหารตื่นเช้าขึ้นมาก็นะเสพแต่เพื่อไทยเป็นอาหาร เสพทักษิณเป็นอาหาร สมองแม่งก็คิดไม่ได้อย่างอื่นเลย บอกกล้าไหมล่ะที่จะจับมือกับก้าวไกลเอาอะไรมากล้าล่ะคะจะกล้าไปทำหาอะไรมึงต้องไปถามก้าวไกลค่ะ ถ้ากล้าจริงเขาไม่ถีบออกละค่ะเขาไม่แกะข้าวต้มมัดที่ผูกกันอยู่ละค่ะ ถามเพื่อไทยกล้าไหมจับมือพรรคประชาชนตั้งรัฐบาลให้ตรงปกอะไรคือตรงปกของมึงน่ะ ปกมึงอยู่ตรงไหน แล้วที่ฉันถามว่าแล้วตอนแรกอะทำไมถึงไม่เอากับเขาอะ ยักไหล่มองบนไม่เอาลุงไม่เอานั่นไม่เอานี่ไม่เอาเหี้ยอะไรเลยทุกวันนี้ก็เลยไม่ได้อะไรเลยแล้วก็มาสึกมาพูดมาก เออ นะคะถามทำไม เสือกทำไมก่อนอะ ถูกต้องไหมคะ พรรคที่ร่วมกันอยู่เนี่ยเขาไม่ได้ตีเขาไม่ได้ตีตีรันฟันแทงกันค่ะ เรื่องของ พรรคการเมืองที่ฉันพูดเลยนะคะว่าไม่ว่าพรรคไหนเขาย่อมอยากเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลทั้งนั้น และหัวหน้าพรรคทุกพรรคก็อยากเป็นนายก แต่เขาก็ไม่เสนอเขารู้ว่าเป็นได้ไม่ได้ โอกาสมีไหมเท่านั้นเองการชิงไหวชิงพริบในทางการเมืองที่ฉันบอกว่าดี จะไปโง่ๆงมๆซ่าๆซ่าๆอยู่ทำไมคะ มีไหวพริบปฏิภาณเนี่ยในการที่จะเล่นการเมืองเนี่ยมันก็ดีเป็นประโยชน์กับประเทศชาติไม่ได้เป็นคดโกงนี่ วันนี้พรรคเพื่อไทยยังไม่ได้มีอะไรจะไปที่มึงจะไปกล่าวหาเขาว่าคอร์รัปชันเลย เพราะว่า digital wallet เนี่ยนะดิฉันบอกว่ามันผ่านหมดแล้วแม้กระทั่งด่านแข็งอย่างสวเงินกู้ แล้วล่าสุดก่อนที่จะมีข่าวเศรษฐาเนี่ยนะบรรดาแบงก์พาณิชย์ธนาคารตกลงรับปากเข้าร่วมโครงการแล้วค่ะครูถามว่ามีอะไรที่จะต้องไปเลิกทำ และพรรคเพื่อไทยเขาแมนค่ะล่าสุดเขายืนยันแล้วค่ะว่าทำต่อ ขนาดมีคนขู่ยิกๆเลยว่าเดี๋ยวมึงทำติดคุกก็ให้มันรู้ไปค่ะ นี่เราต้องได้พรรคการเมืองอย่างนี้สิจะป๊อตจะกลัวหาอะไร บางคนเนี่ยไปส่งเสริมยกยอไอ้พรรคที่จะแก้นั่นแก้นี่ โอ้โหเป็นรุ่นใหม่เป็นแบบโอ้โหอะไรเงี้ยแล้วกูได้อะไรมึงแก้เนี่ยมึงก็ได้ตามอุดมการณ์ของมึงได้ดั่งใจมึงแต่พวกกูเนี่ยไม่ได้อะไร วันนี้เอาเรื่องปากเรื่องท้องก่อนค่ะพรรคการเมืองมีหน้าที่ดูแลประชาชน ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะไปแก้อะไรต่ออะไรที่มึงบอกว่าเป็นโครงสร้าง หลังจากเศรษฐกิจดีแล้วโครงสร้างมันก็จะเลิกบิดเบี้ยวเองค่ะมึงกูจะบอกให้รู้มึงไม่ต้องไปทำอะไร สิ่งเดียวที่รัฐบาล หรือนักการเมืองยุคนี้ต้องทำก็คือการพยายามแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ได้ และฉันบอกว่าองค์กรอิสระเนี่ยจะมีไว้ทำไมมันทำงานซับซ้อนกันไปหมด วันนี้เรามีทั้งศาลยุติธรรมกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะมีตั้งกี่ศาลมีอะไรนู่นนี่นั่นมันซับซ้อนมันอะไรกันไหมไปดู ระบบระบอบของการเมืองที่ดิฉันจะต้องพูดเปรียบเปยเอาไว้เลยนะคะว่าแม้ประชาชนจะเลือกมา ถล่มทลายกี่สิบล้านเสียงก็ไม่รู้ แต่ถึงเวลามันก็จะมีคนไม่กี่คนเองนะคะที่จะมานั่งชี้บอกว่ามึงต้องไปละ ต่อให้พรรคการเมืองนั้นนะคะประชาชนจะรักขนาดไหน ถูกตัดสินลงไปแล้วจะคร่ำครวญตีอกชกหัวยังไงเหมือนอย่างกับพรรคประชาชนเนี่ย เขาก็ไม่สนใจ ประชาชนจะเลือกมาขนาดไหนกูไม่รู้ล่ะ แต่พอถึงเวลา เสียงของประชาชนจะกี่สิบล้านเสียงก็ต้องพ่ายให้แก่คนไม่กี่เสียงไม่กี่คน ที่สำคัญเลยนะคะดิฉันถามว่า ต่อไปนี้ประเทศไทย ถ้าจะต้องแต่งตั้งใคร ขอโทษนะคะ ต้องถามมึงไหม นั่นแหละค่ะ วันนี้อยากพูดแค่นี้แหละค่ะ อยากจะแค่บอกให้พวกเราทุกคนซึ่งดิฉันเชื่อว่าทุกคนมั่นใจอยู่แล้วนะคะว่า พรรคเพื่อไทยไม่มีทางยกเลิกสิ่งที่เรียกว่าเป็นหัวใจของเขา และที่ใครๆบอกว่าไหนมึงบอกจะแจกแค่นั้นแค่นี้ไหนมึงบอกจะให้เท่านั้นเท่านี้ ไหนมึงบอกมึงเข้ามาค่าน้ำค่าไฟอะไรจะถูกนู่นนี่นั่น เขาบอกแล้วนะคะมึงอะฟังไม่ได้สับจับมากระเดียด พรรคเพื่อไทยบอกแล้วว่าให้เลือกเราให้แลนสไลด์ ถ้าคุณเลือกเราแลนสไลด์เราต้องทำได้ดิเราเป็นพรรคเดียวที่ไม่ได้มีใครมาขัดแข้งขัดขา แต่เมื่อคุณไม่ได้เลือกเราแลนสไลด์เราจำเป็นต้องมีพรรคร่วมเพื่อจัดตั้งรัฐบาล เพราะฉะนั้นมันก็ต้องแบ่งกระทรวงกันกระทรวงไหนที่เราไม่ได้ดูแลเราจะไปสั่งเขาได้เหรอฮะ ถูกไหมคะ ดังนั้นดิฉันบอกว่าปีเจ็ดสิบนี่แหละจะวัดใครที่บอกว่าปีเจ็ดสิบเพื่อไทยจะสูญพันธุ์เดี๋ยวมึงคอยดูค่ะ อย่ารีบตายก่อนล่ะ ยังไงก็อยู่ให้ถึงเลือกตั้งหน้า เหมือนอย่างกับที่ชอบพูดเอาไว้ฝากถึงผู้มีอำนาจ อย่าเพิ่งตายก่อนค่ะมันเพิ่งเริ่ม ดิฉันโคตรคุ้น เพราะดิฉันนึกไปถึงคำว่าอะไรรู้ไหมคะ อย่าเพิ่งยิงกูเพิ่งมา ไม่ต้องจ้างกูมาเอง แค่นี้ค่ะไอ้ที่ชอบพูด คนเสื้อแดงไม่เคยพูด คนเสื้อแดงพูดอย่างเดียวคือ อย่าเพิ่งยิงกูเพิ่งมาไม่ต้องจ้างกูมาเองค่ะ นะคะอ่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์แล้วพูดถึงชาสมุนไพรสุภลักษณ์สักนิดหนึ่ง เพราะถูกต่อว่าต่อขานว่าไม่พูดถึงว่าไม่ขายแล้ว ชาสุภลักษณ์ถามว่ามีสรรพคุณยังไง ตัวนี้ไม่ใช่ชานะคะเป็นสมุนไพรแต่ว่าเราทำในรูปแบบของชาเป็นซองชาเหมือนกับชาลิปตันนะคะใส่ในแก้วแล้วเทน้ำร้อนใส่รอห้านาทีนะคะพอสรรพคุณเขาออกมาแล้วสีเขาเข้มขึ้นดื่มเลยค่ะ ทำไมต้องให้แช่ห้านาทีเราไม่ได้ใส่สารเร่งไม่มีสเตียรอยด์ ทุกอย่างออร์แกนิกหมดเพราะดิฉันได้กินเองเป็นประจำอะไรที่มันอันตรายไม่เอาเข้าไปในร่างกายหรอกค่ะ สรรพคุณและก็ผลของการกิน หรือดื่มชาสุภลักษณ์คืออะไรสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนคนที่กินอาหารแล้วไม่ค่อยย่อยมีลักษณะอาการของท้องอืดท้องเฟ้อนะคะบางคนท้องบวม นะหมายความว่าในท้องเนี่ยมันมีแต่ลมมีแต่แก๊สทำให้อึดอัด แล้วก็คนที่ท้องผูกเรื้อรังต้องใช้คำว่าเรื้อรังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกินชาสุภลักษณ์นอกจากจะสลายไขมัน ซึ่งไขมันมันมาจากไหนก็มาจากอาหารที่เรากินเข้าไป ชาสุภลักษณ์เนี่ยสรรพคุณของเขาก็คือจะย่อยเอาไขมันที่เรากินปนปนไปกับอาหารเนี่ยออก ในขณะเดียวกันเขาก็จะไปสลายไขมันที่เราสะสมเอาไว้ตามร่างกายในส่วนต่างๆเพราะฉะนั้นหลายคนที่กินไปเนี่ยนะคะกางเกงหลวมแขนเสื้อที่มันเคยคับเคยตึงนะคะมันจะหลวมไม่รู้ตัว นะเพราะว่ามันเอาไขมันออก ดีขนาดนี้ไม่สั่งไม่รู้จะพูดยังไง นะคะอันนี้ก็คือทำเองกินเองขายเองนักเลงพอใครอยากได้นะคะสั่งเข้ามาเลยค่ะ บอกเลยค่ะว่าตอนนี้ก็คือบางทีที่ไม่ว่างนะคะห่อชาส่งชาค่ะแพ็คของค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนนี่เป็นเหตุผลที่ดิฉันทำไมถึงสามารถพูดอะไรได้โดยไม่ต้องไปมองตาใคร เพราะทำมาหากินเองค่ะมีอาชีพ ไม่ได้เป็นแดงหาแดกค่ะเพราะว่าหาแดกเองอยู่แล้วไม่ได้เอาแดงไปหาแดก โอเคนะคะมีอาชีพทำ นะคะก็เป็นสิ่งที่ยืนยันนะคะว่าไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปคอยเชียร์ใครโดยที่เราไม่ได้อยากเชียร์หรือไปคอยพูดอะไรให้ใคร แล้วสุดท้ายก็มาถูกด่าทีหลัง ประเภทแบบว่าไปแดกส้มนะคะหรือหรือไปไปหาแดกมาแล้วก็จะเนียนกลับมานะคะหลังจากที่แดกจนจนหมดแล้วก็จะเนียนกลับมาแดกหาแดกใหม่นะนี่บอกเลยนะคะว่าอย่าไปทำ ขอให้คุณเนี่ยนะมีจุดยืนเถอะ ดิฉันยังรอทักษิณเนี่ยนะคะกี่ปี ตั้งแต่ปีสี่เก้ามาจนกระทั่งทักษิณได้กลับบ้านเนี่ยมันพูดจริงๆเลยนะคะว่าไม่รักจริงมันจะรอขนาดนี้ไหมอ่ะ เดี๋ยวดิฉันพูดอย่างนี้มาตลอดตั้งแต่ปีสี่เก้าพูดตั้งแต่อยู่ในวิทยุยังไม่เคยมีคนเห็นหน้าจนกระทั่งมา เห็นหน้าเห็นตากันเนี่ยพูดมาอย่างนี้โดยตลอด ต่อให้ทักษิณยังไม่กลับผมก็จะพูดอย่างนี้แหละ นะคะอ่ะวันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้อย่าลืมนะคะสนใจสั่งชาสุภลักษณ์ หรือใครที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจเบาหวานความดันไขมันสูง นะคะแล้วก็มีอาการอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเส้นยึดเส้นตึงมีอาการทางสมองนะคะแล้วก็จะช่วยในการไหลเวียนของเลือดปรับสมดุลในร่างกายนึกถึงยาแคปซูลสมุนไพรตราเอ็นดีค่ะบอกได้เลยนะคะว่าใครที่มีอาการแล้วกินยาเยอะๆห่วงตับห่วงไตนึกถึง เอ็น ดี ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกๆคนอ่ะฝากเบอร์ไว้ค่ะมีคนบอกว่าคุณป้อมพูดเบอร์เร็วมาก ต้องรีวายสองสามครั้งถึงจะจดเบอร์ครบสิบตัว อ่ะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า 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 ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า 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 ห้า สาม คุณอาทินพัฒน์พูดถูกค่ะ วันนี้ถ้าจะโทษก็ต้องโทษไอ้สี่สิบตัวนี่ทั้งๆที่ตัวเองก็หมดวาระไปแล้วนะฮะยังเสนอหน้าไปทำเรื่องปั่นป่วนแล้วถ้าวันนี้นะฉันสมมุตินะคะว่าถ้าเพื่อไทยไม่ทันเกมนะรับมือไม่ทันอะไรไม่ทันเกิดนู่นเกิดนี่ขึ้นมาคนที่เสียโอกาสคือประชาชนและมันสี่สิบตัวเนี่ยมันรับผิดชอบอะไรล่ะ มันก็กลับบ้านไปนอนเกาตูดสบายใจเฉิบพวกเราก็เดือดร้อนกันไปอีก นะคะซ้ำซ้อนกันอยู่อย่างนี้วนลูปกันอยู่อย่างนี้ ถูกต้องไหมคะอ่ะวันพรุ่งนี้นะคะขอให้มีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้น ใครที่เสี่ยงโชควันพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมนะคะโอ้โหเลขเยอะมาก อุ๊งอิ๊งอายุสามสิบเจ็ดเป็นนายกคนที่สามสิบเอ็ด <laughs> แล้วก็การตัดสินนะคะของคุณเศรษฐาก็คือวันที่สิบสี่ จบไหมคะ แล้วอย่าลืมนะคะยังห้าต่อสี่อีกก็คือห้าสี่สี่ห้าอ่ะ ถ้าใครโชคดีวันนี้ก็คงจะได้รวยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกๆคนสวัสดีค่ะ